กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม eFootball Mobile 2025 อยู่กับช่อง KUN PES นะครับ วันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะ นี่เราจะมาล่า Boffon ต่อเลย ที่ผมบอกไว้นะ ที่ผมเหลือทองไว้อะจะมาล่า Boffon นี่แหละ เราต้องการแค่ Boffon ตัวเดียวนะ เพราะผมจะเอาลาย่าออกแม่งโคตรรั่วเลยลาย่า มานี่ Boffon มากะเบคเคนบาเออร์แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ไปดูกัน Boffon มาตอนล่างอายุเท่าไหร่อ่ะ อายุ 28 สูง 192 โอเค สไตล์ Defensive Goalkeeper นะครับ ไหนไปดูค่าพลังก่อนดิ ค่าพลัง โอเค เขียวหมดเลยเนี่ย ขนาดยังไม่ได้อัพเลย นี่มาพร้อม skill ครบเลย แล้วก็มี Fighting Spirit ด้วยนะ โอ้โหเบคเคนบาเออร์ผมก็อยากได้นะ แต่ผมว่าเราทองไม่น่าจะพอ แต่ผมว่า 900 ทองแรกนี่ออกแน่นอน ฟอนอะออกแน่นอนเชื่อผมดิ ถ้าไม่ออกนี่เดี๋ยวผมเติมให้ดูเลย ผมอยากได้มากนี่ก็ตัวใหม่เนี่ย epic ใหม่ผมไม่รู้จักนะว่าเขาคือใครอะ่ะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนว่าเล่นดีเปล่า นี่ เดี๋ยวเราจะเปิด100ทองกันก่อนไหม หรือว่ายังไง ผมว่า100ทองไปก่อนเดี๋ยวาเนอะค่อยๆไป กดสูตรไหม ยังไงดี ผมว่ากดสูตรเดี๋ยวมั้ง ไม่ต้องหรอกนะ ไปเลยเหอะ อย่าพูดเยอะไป พูดมานานแล้ว เมื่อยแล้วเนี่ย โอ้โห ดอกแรกก็ยังไม่มา ขอแบบว่าพลุแตกหน่อยได้ปะผมไม่อยากจะมานั่งเติมแล้วแม่งเปลืองตังค์จัดเลย ทุกนี้กินแต่มาม่าแล้วเนี่ย โอ้โห เติมเอาเติมเอา นี่ตัวแรกก็มา ใครก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไป ดอกที่สองไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาเลยเปล่าผุเลยเปล่า โอ้โห พี่โค ถือว่าให้กินไปก่อนนะดอกเนี้ย ดอกต่อไปผมกด900เลยนะพี่โค ผมไม่สนใจพี่โคนะโหลีกทูมาด้วย โอ้โห ให้5ดาวหรือไฮไลท์มาหน่อยก็ได้มั้ง เดี๋ยวผมจะไม่สนใจพี่โคนะ ผมจะกดสูตรแล้วนะ222เนี่ยโอ้โหทุกคนก็รู้อยู่ว่าสูตรเราแม่งจึ้งจัดอะคอยดูนะ นี่2ตัวแล้ว กด900ทอง1 2 1 2ไป โอ้โหผูไม่แตก เอ้ย แต่ข้างในอาจจะมีแบบว่าวิบวับวิบวับให้เราก็ได้โถโอ้ไม่มีแม้แต่เส้นเลยเรียบร้อย พี่โคแดกกูเรียบ เรียบร้อยจริงด้วยลาลิก้าสเปน ใครเนี่ยมาดริดโถเดี๋ยวเจอเปเชกด เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเล่นให้รู้จัก แต่เปเชผมก็เพิ่งโดนเชลซีเละเลยนะเมื่อคืนโอ้โห ไม่ไหวเล่นกันอย่างนี้ไม่ไหว ไป100ทองไปก่อนเลยมาเลยปะโอ้โห ยังไม่มาพี่โค กดข้ามแม่งเลยแม่งเอ้ย เดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะเหลือกี่ตัว เหลือ137ตัวไฮไลท์แม่งก็ไม่มาให้ผมสักตัวเลยนะโอ้โห พี่โคเอาสุดว่ะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเติมเสร็จแล้วกันนะ อ้าวก็มากันแล้วครับเติมมาอีก 3,500 ทองนะ พี่โคอย่าเอาสุดนะนี่โปรทองหมดแล้วนะเนี่ยอย่าเล่นผมเยอะเลย อะไรที่ผมพูดผิดพลาดหรือว่าดูถูกพี่โคไปผมขอโทษนะครับพี่โคอย่าใจร้ายกับเด็กน้อยตาดำๆคนนี้เลย เนี่ยผมต้องการแค่ Boffon นะพี่โคผมขอกด900ทองเลยแล้วกัน ไป มาไหมพี่โคผมขอเออผู้แตกโอ้ โห ดำมืดชึดเลย พี่โคมีสายโอ้โหไม่มีสายลุงไม่มีสายไม่มีเส้นนะโอ้โห สงสัยเดือนนี้จะมีแต่เส้นมาม่าแล้วดิผมว่าเนี่ยโอ้โหโมดิตด้วย มีแต่โมดิตโอ้โหผมต้องการ Boffon ไม่ได้ต้องการโมดิต หรือว่ายังไงพี่โคดอกหน้าหรือว่ายังไง ทั้งหมดอันนี้ผมจะไม่เติมเลยนะพี่โคผมพูดจริงนะเนี่ยรอบเนี้ย ผมจะไม่อุดหนุนพี่โคแล้วนะ ถ้าพี่โคไม่เอา Boffon มาให้ผมรอบเนี้ยผมจะไม่เติม ถ้าพี่โคไม่ให้ผมรอบนี้นะ ผมจะงอน1 2ใช้สูตรเราไปเลย1 2มาเปล่า โอ้โห พี่โคเอาสุดว่ะทุกคน เฮียอุ๊ยขอโทษคำหยาบครับทุกคนผมไม่ไหวจริงๆอ่ะเอ้ยมีเส้นมีเส้น โอ้โห ไฮไลท์มา2ตัวเลย โอ้ยได้ทา มาเดี๋ยวผมเอาทาไปแทนเดลิกดีกว่า เนี่ยผมได้ทามาแล้วผมเอาแค่ Boffon เนี่ยพี่โคเนี่ย ไฮไลท์ออกมา2แล้ว ดอกเนี้ยผมขอได้ว่าพี่โค ผมไม่เติมแล้วนะพี่โคผมพูดจริงนะพี่โค เนี่ย โอ้ เหลือ800ทองทุกคน ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ผมควรไปต่อดีป่ะ ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมสัญญาตัวเองไว้แล้วนะเว้ยพี่โค เดี๋ยวผมจะเติมให้พี่โครอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ผมพูดจริงๆนะพี่โคเนี่ยโอ้โหไฮไลท์ออกมา2ตัวบ้าหรือเปล่าพี่โคดูดิ ที่เหลือแม่งดำมืดชึดลืดตึดเลยโอ้โห เดี๋ยวผมไปเติมก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเติมเสร็จแล้วกันครับ นี่มาพี่โคผมบอกเลย รอบเนี้ย ผมเติมให้พี่โครอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายจริงๆนะแล้วผมจะไม่พูดเยอะเลยนะพี่โคผมไปเลยนะ นี่ทุกคนรอดูรอดู โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วนะเว้ย พี่โคพี่โคพี่เอาสุดจังวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไฮไลท์อีกแล้ว อะไรวะ แม่ง โอ้โหให้ตัวกระหลงโป้งมาจัด โอ้โห เหลือพันทอง ทุกคนว่ามันจะพอไหมอะไปเลยนะ ผมหัวร้อนแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว โอ้โหเหี้ยกูท้ออ่ะ โคตรเหนื่อยโคตรท้ออ่ะ งั้น100ทองผมไปเลยนะ ผมไม่พูดแล้ว นี่เดี๋ยวผมเติมอีกรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ผมขอบุฟฟอนตัวเดียวนะพี่โค โอเคไหม ให้ผมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูนะ มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วเนี่ย เนี่ยดูนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยพี่โค ผมขอแค่บุฟฟอนเว้ย เดี๋ยวผมจะเติมอีกแค่พันทองพอนะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเติมเสร็จแล้วกันครับทุกคนพอแล้วนะ มาทุกคนเติมเสร็จแล้ว เมียด่าด้วย รอบนี้รอบสุดท้ายนี่พี่โค ไม่งั้นผมนอนนอกบ้านนะพี่100ทองไปก่อนเลยไหมไปเลย ไม่งั้นผมนอนนอกบ้านจริงนะพี่โคพี่เห็นใจผมหน่อยเถอะโอ้โหลืมเปิดเสียงด้วยโอ้โหตายแล้วอย่างนี้ พี่โค อย่าเอาสุดนะ อย่าเอาสุด เดี๋ยว900นี้ผมบอกเลยถ้าบุฟฟอนไม่ออกนะ ผมจะออกจากบ้านแล้วนะรอบเนี้ยเมียผมไล่ออกแน่นอนถ้าเติมอีกอะ แล้วผมจะไม่พูดเยอะนะครับพี่โค ผมจะขอเสริมดวงจากโดเรมอน ผมไปเอาของวิเศษจากโดเรมอนมาแล้ว ผมจะกด900ทองทันที 1 2 ไป ผมบอกเลย เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย ขอบุฟฟอนได้ไหมพี่โค ผมขอบุฟฟอน โอ้โห อย่างนี้ใช่เลย มีถุงมือ บุฟฟอนเลยครับ พอแล้วครับ ผมไม่ไปต่อแล้วครับพี่โค โถไอโคมึงก็ไม่ได้อะไรกูหรอก มึงก็ไม่ได้ตึงหรอกไอโค โถ เล่นก็ไม่ตึงอะไรก็ไม่ได้ตึง หมายถึงผมเนี่ยเล่นก็ไม่ตึง เปิดแม่งอยู่นั่นน่ะ เปลืองตังค์ด้วย โอ้โห นี่มาสักทีตัวที่เราต้องการบุฟฟอนนี่บินเลยนี่ ดอกนี้ พอแล้ว เดี๋ยวล็อกก่อนเลย เดี๋ยวล็อกบุฟฟอนเลย ไม่ต้อง เดี๋ยวเผื่อไปลบ กดลบอีก นี่กดล็อกเลย โอ้โห ใจเต้นตึบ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 พอแล้วไม่เติมแล้ว รอเวลูนี่เลยนะทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมเติมแพ็คไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ผมทำให้สุดอยู่แล้ว ผมทำให้เพื่อคนดูผมทำได้อยู่แล้ว นอนนอกบ้านผมก็ยอมทุกคน ผมแม่งโนหนึ่งโนตึง ผมมันพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้วนี่ทุกคนดู 75 ตัวได้มาตัวเดียวบ้า โอ้โห ทุกคนดูนะ ดำเลย ดำแม่งแต่ข้างล่างอ่ะ ข้างบนแม่งขาววักเลยนะโอ้โห นี่ 75 ตัวที่กูเปิดไปได้บุฟฟอนจริง ๆ ดีนะยังได้บุฟฟอนที่ผมต้องการ ถ้าไม่ได้พวกเบคเคนเบลเออร์หรือตัวอะไรก็ไม่รู้โหผมร้องแน่ นี่ลาย่านะลาย่าเอาบุฟฟอนมาเลยนี่บุฟฟอน ลาย่ามึงออกไปเลยลาย่าไปไกลเลย แม่งโคตรรั่วเลยประตูเลยไม่รู้นี่ ผมเอาบุฟฟอนผมมาแล้ว เออ แล้วก็ยังดีนะที่เราได้ดอก900ทองสุดท้ายได้บุฟฟอนน่ะ ถ้าไปได้พวกเบคเคนเบลเออร์นะผมคงร้องอ่ะผมไม่ได้อยากได้ใครเลยนอกจากบุฟฟอนเนี่ย เดี๋ยว skill เข้ามาครบไง เดี๋ยวผมว่าเราไปอัพบุฟฟอนกันก่อนเลยเดี๋ยวทุกคน ผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวทำคลิปรีวิวเดี๋ยวผมทำให้นะ ตอนนี้ผมขอไป ทำไอ้นี่ก่อน ภารกิจที่บ้านก่อน ไปง้อเมียก่อน เมียผมนี่หน้าจ่อยแล้วป่ะนี้ เติมซะขนาดนี้โอ้โห นี่ ดู stat ด้วย ของมันต้องมีอ่ะเนาะทุกคน ไม่มีเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องโถ เราแม่ง เขาจะว่าเรามันสายเติมเกมอ่ะ ให้ทำไงอ่ะ โอ้ยจะอ้างว่าผมมาเติมเกมเพื่อทำคลิปให้คนดูดูนะครับ ทุกคนช่วยเป็นพยานนะครับ ว่าของมันต้องมี ถ้าไม่ได้เห็น EP 4ก็คือผมโดนตีนเมียนะครับ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเยอะ นี่ดู skill ด้วย ผมบอกให้ว่าของจริง แล้วผมชอบนะบุฟฟอนเนี่ยผมทันเขาเล่นด้วยนะ โหแม่งคือแบบเดิน the best เลยอะ อันดับ1อะอันดับ2ให้เดกีอาร์เลยนะทุกคน นี่ตัน106ด้วย เดี๋ยวเราไปอัพ booster กันดีกว่า ผมจำได้เรามี booster อยู่นะนี่ มีอยู่110อันนี่ select booster เราเลือกโกเลยนี่ goalkeeping นี่ เอาไปเลย มันตันได้สูงสุดเท่าไหร่ทุกคน ผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะ มันไป109ได้ปะ <laughs> มันไป109ได้ปะโอ้โห ได้106เดี๋ยว ผมเห็นเม้นต์อยู่นะที่เขาบอกว่าทำไมผมไม่ซื้อโค้ด เดี๋ยวผมซื้อให้ครับพี่ ช่วงนี้ผมกินมาม่าอยู่ครับ เดี๋ยวผมซื้อให้แน่นอนโค้ดอ่ะ นี่เอาทามาเล่นด้วยเนี่ย ผมเอาทามาลงด้วยนะ บิวอัพด้วยสไตล์บิวอัพ นี่ดูค่าพลังไม่แย่เอามาแทนเดลิกเลย เด็กกองหลังนี่ผมว่าผมชอบกองหลังแบบนี้นะ ไม่ได้ชอบใช้ epic ทุกตัวนะกองหลังก็ชอบ ใช้ทานะนี่มาเลย นี่ ทีมเราก็จะประมาณนี้นะทุกคนเริ่มสวยแล้วใช่ไหมล่ะ อีกอย่างผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชื่นชอบคลิปผม ผมดีใจมากจริงนะตื่นมาอยู่ยอดวิวทะลุ 2,400 อ่ะ โคตรดีใจอ่ะแล้วขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วคอมเมนต์ด้วยนะอยากจะพูดคุยผมคอมเมนต์ได้เลยนะผมไม่ยิงผมตอบได้ทุกคอมเมนต์เลยนะอยากถามอะไรถามได้นะผมทำอะไรแนะนำผมได้ทุกอย่างกดมาโดนแพ็คไอ้นี่อีกบุฟฟอนอีก นี่ไปดูโค้ดกันที่ผมอยากได้เนี่ย มันเป็นโค้ดที่มันมากับแพ็คอะเนี่ยของ The Boy เนี่ยมันเป็นสไตล์ kick counter นะถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น89เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อโค้ดตัวนี้แหละ ทุกคนรอผมหน่อยนะ แล้วคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน EP หน้านะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามไว้ผมด้วยนะขอบคุณทุกคนนะครับอยากให้ผมทำอะไรเมนได้เลยนะครับบ๊ายบายครับขอให้ทุกคนมันหมานกับแพ็คนี้ครับ